บ่หมดบ่เซาพี่น้อง เทิงหนาว โอ้ย ท่านเทวดา เอาลงมาแฮงๆ ฝนนั่น ฝนซาวน้ำอีหลี สุดยอด สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสานกินโปมคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมากินอยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้อง ลมมาคักแล้วนี่ โอ้ย บักพริกปิวเข้าดังคน มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามากินอิหยังเกาะ ข้าวปุ้นซาวคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ลมก็ลม ขาตั้งโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามา มีสมุนไพรพร้อมจ้า มาพี่น้อง ลงมือกิน มาจ้าพี่น้อง คนเกิน บักพริกปิวใส่หน่วยตาคน หมดหลาย เต็มถาดเลยจ้ามื้อนี้ คึดอยากพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย อย่าฟ้าวตกเด้อ ให้ถ่ายคลิปแล้วก่อน ผักเต็มถาดเลยพี่น้อง ขาตั้งโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามา ปลาร้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มดก็ขึ้น เอา กินแบบลูกทุ่งคักซะ อย่าขวำเด้อ สมุนไพรลวกคือเก่า หวาย โอ้ย อย่าฟ้าวตกเด้อ คุณฝน นั่น ย่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยได้ทันแล้วบ่นี่ คึดอยากจังซี่ มาแบบลูกทุ่งคักอีหลีมื้อนี้ ขาตั้งโทรศัพท์ก็บ่เอามา เฮ็ดจั่งใดฮู้บ่พี่น้อง เอาโทรศัพท์วางท้ายรถอยู่นี่ คนก็นั่งอยู่เหอะ นั่งยองๆ กิน แก้ปัญหาเอา ฝน คุณฝนอย่าฟ้าวตก ใส่สมุนไพรคือเก่าพี่น้อง มีชะอมนำ โอ้ กินกับสายฝนมื้อนี้ จากที่นัวมันเลยสิจืด ใส่อีกพี่น้อง บรรยากาศข่อยคือได้คักแท้นี่ โอ้ย แก้วหัวตาอีกแล้ว อันนี้พี่น้อง เขาก็เศษน้ำลวก เอา อย่าตก คอยตกลงมาแฮงๆ โลด มันแซ่บ บ่หมดบ่เซาพี่น้อง มันแซ่บนะ ขอเซาเว้าก่อน อ๋อ เพิ่งหนาว คืนน้องเลิกค่ะ พร้อมแล้ว สมุนไพรคือเก่าพี่น้อง มาเด้อ พ่อให้แม่กินนำข่อย แซ่บพี่น้อง ก็ได้ฟีลคักแท้คะเนี่ย โอ้ย ท่านเทวดา เอาลงมาแฮงๆ ฝนนั่น ข่อยพร้อมสิเปียกแล้ว มันก็เสียงามพี่น้อง โอ้ย เผ็ด มันแซ่บ เอา มันตกแดดออก เอาคักๆ แซ่บ แซ่บพี่น้อง มีสมุนไพรนำแซ่บ แดดออกแล้ว สุดยอดพี่น้อง เติมอีก แซ่บ การกินข้าวปุ้นซาวที่ได้ฟีลมาก ปุ้นซาวน้ำอีหลี สุดยอด ตกค่อยโพดอีพ่อ เอาแฮงกว่านี้นะ เอาละพี่น้อง คักขนาด ผักอันนี้บ่หมดจ้อย พอแล้วพี่น้อง เรื่องน้ำฝน โอ้ย <coughs> คือแซ่บแท้ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตก ฝนตกแดดออก บรรยากาศได้คัก ได้ฟีลคัก สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ลาพี่น้องไปกับสายฝนโปรยปรายชุ่มฉ่ำ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ไปกับสายฝนชุ่มฉ่ำ ไปกับเม็ดฝน บรรยากาศดีๆ มื้อนี้ ไปแล้วจ้า ไปพ้อกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย